อันนี้เรากำลังทำยำสามกรอบนะคะ เมนูนี้ทำวันละกี่ครั้งอะคะ
สาม
3ครั้งโอ้โห3รอบเลยนะ
สามรอบ
เมนูนี้ขายดีนะคุณผู้ชม ก็จะเป็นลูกชิ้นปลาแดงปลาขาวนะคะ แบบทอดกรอบเลยนะคะ นี่ เป็นเกี๊ยวกรอบนะคะ เกี๊ยวทอดค่ะ หอมค่ะ หัวหอม ถั่วค่ะ ขึ้นช่ายนะคะ ร้านยำเจรัตนะคะคลองถมท่าเรือนะคะ แคบหมูค่ะ ยำสามกรอบนะคะ ตลาดคลองถมท่าเรือเนี่ยก็จะมีทุกวันจันทร์นะคุณผู้ชม อยู่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะอำเภอท่าเรือ นี่ก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ ค่อยใส่น้ำยำทีหลังค่ะคุณผู้ชม เมนูนี้คือแบบเพิ่งมาได้ประมาณ2เดือนได้นะคะ เป็นเมนูที่แบบว่าขายดีนะคะ แล้วก็ราคา25บาทนี่ถือว่า โคตรจะถูกเลยนะคุณผู้ชม ยำวันละ3แบบกระทะใหญ่ๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามารอดูน้ำยำนะ ตอนนี้น้ำยำก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็น3รสนะคุณผู้ชม เผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ เมนูนี้ ใส่แบบนี้เลย ฉ่ำๆนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ น่ากินมาก
อันไหนเอ่ยอันไหนเอ่ย ด้านหน้าปูมาครับ
มาแล้วค่ะ
มาเรื่อยๆรถมันไม่ค่อยจะดี
ค่ะ ฉ่ำๆค่ะ อันนี้กำลังทำยำอะไรคะ
ยำข้าวโพดปูม้า
ข้าวโพดปูม้านะคะโอ้ข้าวโพดสดมากเลยค่ะ
มันจะเป็นบางคลิป มันเกือบที่พวกคนมาทำเยอะแล้ว
นี่ ขึ้นช่ายนะคะ โอ้ปูม้าค่ะ ใส่ให้แบบนี้เลยค่ะ
ถ้าน้องมาคน โอ้สดจริงว่ะ25เนี่ย
ส่วนแต่ว่า ไม่ค่อยได้ลงพี่ยังมีเวลา ไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้น
มาแล้วค่ะน่ากินมาก
กี่ถุงดีครับ ถุงเดียวนะครับ
อันนี้จะตักขายถุงละ25 บาทเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเนี่ยได้เยอะๆเลย นี่25 บาทค่ะ ยำเจรัตนะคะคลองถมท่าเรือนะคะมาอุดหนุนกันได้เลยนะคะทุกวันจันทร์ค่ะบ่าย 3 โมงจนถึง 2 ทุ่มนะคะ
25 บาททุกอย่างเลยนะคะเลือก